ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Thaiwatsadu Channel นะครับ วันนี้คุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าผมเข็นรถเข็นคันนี้เข้ามาทำไม คันนี้ไม่ใช่รถเข็นธรรมดานะครับ มันคือรถเข็นที่สามารถเปลี่ยนเป็นโต๊ะช่างอเนกประสงค์ได้ จากยี่ห้อ Giant Kingkong Pro ครับ ผมจะเรียกอุปกรณ์ชิ้นนี้ว่าโต๊ะช่างอเนกประสงค์นะครับ เพราะว่ามันสามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานได้หลายรูปแบบ ซึ่งมันจะทำให้พี่ๆช่างและลูกค้าทุกท่านสามารถใช้งานได้สะดวกขึ้นนะครับ โดยวันนี้ผมจะมาแนะนำแล้วก็สาธิตวิธีการใช้งานให้ทุกท่านได้ดูครับผม สำหรับการใช้งานแบบแรกนะครับ เป็นการใช้งานในลักษณะของการบรรทุกของนะครับ ดังเช่นที่ผมเข็นเข้ามาเมื่อสักครู่นี้เลย จะสามารถทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถเข็นบรรทุกของ หรือว่าแบกของหนักได้ง่ายขึ้นนะครับ ในตัวรถเข็นคันนี้นะครับ ตอนที่ผู้ชมซื้อมาเนี่ยครับ จะยังไม่มีล้อเลื่อนนะครับ ยังไม่ได้ติดตั้งมา แต่ตัวล้อเลื่อนจะถูกแถมเข้ามาให้ในกล่อง เมื่อซื้อมาแล้วสามารถประกอบตัวล้อเลื่อนเข้ากับตัวรถเข็นได้เลย โดยดูตามคู่มือการประกอบในกล่องนะครับ หลังจากประกอบตัวล้อเลื่อนเข้ากับรถเข็นเรียบร้อยแล้ว ตัวรถเข็นคันนี้จะสามารถรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม เดี๋ยวผมจะลองสาธิตวิธีการเข็นให้ดูครับ หรือจะใช้เป็นกรณีลากก็สามารถทำได้นะครับ กรณีที่ต้องบรรทุกของที่มีขนาดชิ้นใหญ่และยาว ที่ต้องใช้การบรรทุกด้วยการลากจูงด้วยเชือก ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ โดยจะมีจุดยึดเชือกจุดลากจูงอยู่บริเวณนี้ ผมจะสาธิตวิธีให้ดูครับ ของเชือกที่บริเวณนี้นะครับ ขออนุญาตนำของออกครับ บริเวณมือจับของรถเข็นคันนี้สามารถพับลงได้นะครับ โดยบีบทั้งสองด้านครับ และพับลง อันนี้ผมจะทดลองบรรทุกบันไดที่มีขนาดใหญ่นะครับ หรือในความเป็นจริงถ้าผู้ชมต้องการบรรทุกพวกกิ่งไม้ที่ตัดมามีขนาดใหญ่ก็สามารถบรรทุกได้เช่นกันนะครับ สามารถใช้เชือกลากจูงได้อย่างสบายครับ แบบต่อมานะครับ เราสามารถประยุกต์ใช้โต๊ะอเนกประสงค์ตัวนี้ในงานซ่อมใต้ท้องรถยนต์ได้นะครับ หรือถ้าเกิดเป็นในสายงานก่อสร้างเนี่ย เราสามารถประยุกต์ใช้ในการนั่งหรือนอนพื้นที่ที่มีบริเวณใต้ท้องเพดานต่ำทำงานได้อย่างสะดวกสบายนะครับ โดยที่ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถนั่งหรือนอนบนโต๊ะอเนกประสงค์ตัวนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนหยิบอุปกรณ์หรือว่าเลื่อนเพื่อทำงานครับผม แบบต่อมานะครับ สามารถนำมาใช้ดัดแปลงเป็นนั่งร้านทำงานบนที่สูงได้นะครับ ผมจะสาธิตวิธีการ ติดทำดังนี้ครับ อันดับแรกนะครับ เริ่มจากการกางขาพับออกมาทีละด้านนะครับ ทั้งสองด้านครับ โปรดสังเกตนะครับ เน้นให้กดบริเวณขายึดตรงนี้ลงไปให้สุดนะครับ ทั้งสี่ด้านครับ และขาลูกยางที่บริเวณ ปลายทั้งสี่ด้านของขาโต๊ะนะครับ จะสามารถปรับระดับได้เองนะครับ กรณีที่เจอพื้นที่ที่ไม่เรียบทำให้ผู้ใช้งานไม่ต้องไปหาก้อนหินหรือเศษไม้มาค้ำยันเพื่อให้เกิดความมั่นคงครับ ตอนนี้ผมจะทดลองขึ้นไปยืนให้ดูนะครับ สังเกตว่ารับน้ำหนักได้อย่างสบายนะครับ กรณีที่มีการดัดแปลงโต๊ะอเนกประสงค์เพื่อใช้งานในที่สูงนะครับ ขณะเดียวกันผู้ใช้งานต้องมีเครื่องมือเครื่องใช้ในการทำงานเป็นจำนวนมาก โต๊ะอเนกประสงค์ตัวนี้นะครับ สามารถดัดแปลงทำเป็นที่แขวนเครื่องมือเพื่อใช้งานในที่สูงได้ด้วยครับ อันดับแรกนะครับ ยกมือจับรถเข็นขึ้นมาครับ เพื่อเป็นขารับน้ำหนักนะครับ อย่างที่สองนะครับ หยิบถาดสีน้ำเงินออกมานะครับ ในถาดจะมีตะขอให้หนึ่งชิ้นนะครับ ใช้เป็นที่วางเพื่อแขวนเครื่องมือได้นะครับสำหรับถาดอุปกรณ์สีน้ำเงินนะครับ สามารถวางแขวนขึ้นไปบนมือจับรถเข็นได้เลยนะครับ หลังจากนั้นแท่นวางอุปกรณ์ชิ้นนี้หลังจากที่ติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยจะสามารถรับน้ำหนักของอุปกรณ์หรือเครื่องมือช่างได้ สองกิโลกรัมครับ ครับในกรณีที่เราใช้โต๊ะอเนกประสงค์ ดัดแปลงมาเป็นนั่งร้านเพื่อการทำงานในที่สูงนะครับ โต๊ะตัวนี้จะสามารถรับน้ำหนักได้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัมครับ แต่มีข้อควรระวังอยู่หนึ่งอย่างนะครับ กรณีที่เราจะใช้เป็นนั่งร้านเนี่ยครับ โต๊ะตัวนี้สามารถปรับขาได้สองระดับนะครับ ระดับแรกจะเป็นดังที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ ระดับที่เราใช้เป็นนั่งร้านโต๊ะตัวนี้จะมีความสูงอยู่ที่ ห้าสิบเซนติเมตร ระดับที่สองเนี่ยจะสามารถปรับขึ้นมาได้อีกประมาณ สามสิบ เซนนะครับ ในระดับที่สองที่เราปรับขึ้นมาแล้วมีความสูงอีก สามสิบ เซนติเมตรนะครับ จะสามารถใช้เป็นโต๊ะทำงานได้เท่านั้น เราจะไม่สามารถใช้เป็นนั่งร้านได้นะครับ กรณีต้องการใช้นั่งร้านเพื่อยืนทำงานในที่ที่มีความสูงมากกว่านี้ อาจจะต้องใช้เป็นบันไดแทนครับ สำหรับแบบต่อไปนะครับ ผมจะนำโต๊ะอเนกประสงค์ของ Giant Kingkong Pro นะครับ มาประยุกต์ใช้เป็นโต๊ะเครื่องมือช่างนะครับ สำหรับโต๊ะตัวนี้นะครับ บนหน้าโต๊ะจะมีฟังก์ชันสำหรับให้ช่างใช้ทำงานนะครับ คือหนึ่งเลยคือตัวครึ่งวงกลมที่บอกองศาสำหรับกรณีในการตัดแต่งไม้หรือเหล็กนะครับ อย่างที่สองจะเป็นแถบ แสดงมาตรวัดเป็นไม้บรรทัดครับ มีหน่วยเป็นเซนติเมตรและเป็นนิ้วนะครับสำหรับโต๊ะตัวนี้ครับ ก่อนที่เราจะนำมาประยุกต์เป็นโต๊ะทำงานของช่างเนี่ยครับ อย่างแรกเราต้องยืดขาของมันออกมาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูครับ วิธีการยืดขานะครับ อันดับแรกครับ ให้ใช้นิ้วกดลงไปที่ปุ่มบริเวณนี้นะครับ ของทุกๆด้านนะครับ กดลงไปให้สุดนะครับ แล้วใช้มือดึงขาโต๊ะออกมาให้สุดครับ ในทุกๆด้านนะครับ เพื่อให้แน่ใจว่าขาโต๊ะมีการยืดสุดและมั่นคงแข็งแรงดีแล้วเนี่ยครับ ให้เช็คดูว่าเดือยที่เมื่อกี้เรากดนะครับ วิ่งออกมาโผล่ที่จุดด้านล่างแล้วหรือยัง ถ้าเกิดมันวิ่งออกมาโผล่ที่จุดด้านล่างแล้วแสดงว่าสามารถยึดได้เรียบร้อยดีแล้วครับ สำหรับด้านนี้ก็ เลื่อนขาเหมือนกันนะครับ อย่างแรกคือกดเดือยให้สุดนะครับ เหมือนเดิมครับ คอยเช็คนะครับว่าตัวเดือย ที่เรากดตอนแรกได้วิ่งลงมาสุดที่ด้านล่างหรือยัง ถ้าวิ่งลงมาสุดที่ด้านล่างแล้ว แสดงว่ายึดเรียบร้อยดีแล้วนะครับ หลังจากที่เรายืดขาขึ้นมาเป็นระดับสองเพื่อทำเป็นโต๊ะช่างเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับ จะมีกำลังรับน้ำหนักอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัมนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนำเครื่องมือช่างมาวางให้ดูครับผม ครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ผมจะนำไม้มาวางที่จุดที่เป็นไม้บรรทัดที่บนโต๊ะอเนกประสงค์เขามีให้อยู่แล้วนะครับ โดยที่จุดศูนย์จะอยู่ทางด้านซ้ายมือของผมนะครับ ผมจะวัดระยะที่ห้าสิบเซนติเมตรนะครับ จุดห้าสิบเซนติเมตรจะอยู่ทางด้านนี้นะครับ หลังจากที่ได้ตำแหน่งห้าสิบเซนติเมตรแล้วนะครับ ผมจะนำไม้ฉากมาตีเส้น ได้ตำแหน่งที่เราต้องการตัดมาแล้วนะครับ ตัดลงไปบนจุดที่เมื่อกี้ผมได้ทำการขีดเส้นไว้ โอเคครับ เรียบร้อยครับ ได้ชิ้นงานที่มีขนาด ห้าสิบ เซนมาแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปผมจะทดลองใช้ตัว ครึ่งวงกลมที่บอกองศาที่ทางโต๊ะ Giant Kingkong Pro มีไว้ให้นะครับ ผมจะทำการ แบ่งครึ่งของไม้ และผมจะตัดไม้ออกมาเป็น สี่สิบห้า องศานะครับ ไม้ชิ้นนี้ตอนแรกที่ผมตัดมาขนาด ห้าสิบ เซน ผมจะวัดจุดกึ่งกลางที่ ยี่สิบห้า เซนนะครับ หลังจากได้เส้น center มาแล้วนะครับ ผมจะนำไม้มาวางบนครึ่งวงกลมเพื่อหาตำแหน่ง สี่สิบห้า องศา วางให้จุดที่ผมวัดไว้อยู่ตรงตำแหน่งศูนย์พอดีนะครับ ศูนย์องศาพอดี หลังจากนั้นนะครับ หาตำแหน่งที่เป็น สี่สิบห้า องศาของครึ่งวงกลมครับ เพื่อสร้างมุม สี่สิบห้า องศาขึ้นมานะครับ จากครึ่งวงกลมอันนี้เนี่ย ตำแหน่ง สี่สิบห้า องศาจะอยู่ตำแหน่งที่ดินสอผมชี้นะครับ ผมจะเริ่มขีดเส้นเลยครับหลังจากที่ผมได้จุด สี่สิบห้า องศาบนครึ่งวงกลมนะครับ ผมจะทำการ mark ตำแหน่งของ สี่สิบห้า องศาบนชิ้นไม้ครับ เรียบร้อยครับ หลังจากนั้นผมจะนำชิ้นไม้ขึ้นมาขีดนะครับ เพื่อหาตำแหน่ง ขีดเส้นจากตำแหน่ง สี่สิบห้า องศาเข้าไปหาที่จุด center ที่เมื่อกี้เราเซตศูนย์ไว้นะครับผม จะได้มุม สี่สิบห้า องศา หลังจากนั้นผมจะนำชิ้นไม้ มาตัดด้วยเลื่อยนะครับ ใช้เลื่อยตัวเดิมนะครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้จะได้ชิ้นงานที่มีขนาด สี่สิบห้า องศาแล้วนะครับ ทั้งสองชิ้นนะครับ สังเกตว่าประกบกันได้พอดีนะครับ ครับ และสำหรับงานช่างที่หนักขึ้นมานะครับ เช่นประเภทงานตัดเจียเจาะนะครับ กับชิ้นงานที่มีขนาดใหญ่เนี่ย โต๊ะของ Giant Kingkong Pro ตัวนี้ครับ ก็ถูกออกแบบมาสำหรับงานช่างหนักได้เหมือนกันนะครับซึ่งโต๊ะตัวนี้ครับจะมีอุปกรณ์การจับยึดวัสดุ ที่แถมมาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้ดูนะครับ ตัวแรกนะครับจะเป็นตัวดันชิ้นงานนะครับ จะมีแถมมาให้นะครับ โดย เก็บไว้อยู่ใต้โต๊ะนะครับ เราดึงออกมานะครับ มีให้ทั้งหมดสองตัวนะครับ สามารถเสียบเข้ากับตำแหน่งรูบนโต๊ะได้ทุกจุดนะครับ ตามความเหมาะสมแล้วก็ตามความถนัดของผู้ใช้งานนะครับ ยกตัวอย่างการ ใช้ตัวดันชิ้นงานให้ดูนะครับ กรณีที่ผมมีเหล็กหนึ่งชิ้นแล้วต้องการจะตัดเจียเนี่ย เวลาผมทำงานคนเดียวอาจจะมีความยากลำบากในการทำงานเพราะต้องใช้มือหนึ่งในการประคองนะครับและอีกมือหนึ่งต้องใช้ในการตัดเจียชิ้นงาน แต่ถ้าเกิดเรามีตัวดันชิ้นงานขึ้นมาเนี่ยครับ เราสามารถใช้ตัวดันชิ้นงานเป็นตัวประคองในขณะที่เราสามารถทำงานได้เลย ซึ่งมันจะทำให้ผู้ที่ทำงานสามารถทำงานด้วยตัวคนเดียวได้นะครับ และต่อมานะครับ จะมีเป็นตัวที่สำหรับยึดแคมจับชิ้นงานนะครับผม ผมจะสาธิตการใช้งานให้ดูนะครับ ซึ่งการใช้งานตัวจับแคมยึดชิ้นงานนะครับ จะต้องมีอุปกรณ์เสริมอีกหนึ่งตัวนะครับ คือตัวแคมยึดชิ้นงาน ผลิตภัณฑ์ตัวนี้จะไม่ได้ถูกแถมมากับตัวชุดโต๊ะนะครับ วิธีใช้นะครับ อย่างแรกนะครับ ใช้ปลายสกรูหรือไขควงปลายไขควงนะครับ ดันตัวเดือยนะครับ ให้ออกมาก่อนนะครับ ต่อมานะครับนำตัวแคมยึดชิ้นงานนะครับ ถอดด้านปลายของมันออกนะครับ วางลงไปนะครับ และนำตัวแคมยึดชิ้นงานนะครับ เสียบเข้าที่ด้านล่างครับ หลังจากนั้นดันเดือยเข้าไปให้สุดนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ใช้มือบีบบริเวณด้ามจับของปืนล็อกชิ้นงานนะครับ เพื่อยึดชิ้นงานให้แน่นนะครับ เรียบร้อยครับ ผมจะทำแบบเดียวกันที่บริเวณอีกด้านหนึ่งนะครับ ผมกำลังเตรียมที่จะยึดชิ้นงาน เพื่อที่จะทดสอบการเจียแล้วก็การเจาะชิ้นงานเหล็กนะครับ ด้านนี้ทำเช่นเดียวกันนะครับ แบบเดียวกัน ใส่ให้ไว้ให้สุดนะครับ และอย่าลืมดันตัวเดือยตัวนี้เข้าไปให้สุดด้วยครับ เป็นการล็อกเรียบร้อยครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ชิ้นงานถูกยึดกับโต๊ะ หลังจากนี้ผมจะมีการทดลองการเจาะการขัดเหล็กนะครับ ให้กับผู้ชมได้รับชม โดยผมจะขอเรียนเชิญช่างออกมาสาธิตวิธีการให้ดูนะครับ อย่างแรกนะครับ ทางช่างจะใช้สว่านนะครับ ทดลองเจาะรูบนเนื้อเหล็กให้ดูนะครับ สังเกตนะครับ ในขณะที่เจาะชิ้นงาน ชิ้นงานจะไม่มีการขยับหรือมีการสั่นเลยแม้แต่น้อยนะครับ เห็นไหมครับ หลังจากที่มีการจับยึดชิ้นงานแล้วเนี่ย จะสังเกตว่าช่างสามารถทำงานได้โดยตัวคนเดียวได้ โดยไม่จำเป็นต้องพึ่งผู้ช่วยนะครับ เพราะว่าจะมีอุปกรณ์ในการจับยึดชิ้นงานให้เรียบร้อยแล้วนะครับ และต่อไปนะครับ ผมจะให้ทางช่างมาสาธิตวิธีการขัดผิวเหล็กบนโต๊ะอเนกประสงค์ Giant Kingkong Pro ตัวนี้ จะเห็นได้ว่าโต๊ะอเนกประสงค์ตัวนี้สามารถทำให้เราทำงานช่างหนักได้ด้วยตัวคนเดียวได้นะครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นการยกตัวอย่างการตัดท่อชิ้นงานที่มีลักษณะกลมนะครับ วันนี้วัสดุที่ผมนำมาใช้ทดลองนะครับ จะเป็นท่อ พี วี ซี นะครับ สังเกตว่าท่อที่มีลักษณะกลมเนี่ยครับ ปัญหาในการทำงานของมันนะครับ คือเวลาเราจะมีการตัดหรือทำงานเนี่ยครับ มันจะมีการดิ้น ท่อมันจะไม่อยู่นิ่งกับที่นะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมจะขออนุญาตย้ายจุดยึดนะครับ เพื่อทำการยึดท่อที่มีลักษณะกลมให้อยู่นิ่งก่อนนะครับ ดันตัวชิ้นงานให้อยู่นิ่งอยู่กับที่นะครับ แล้วเดี๋ยวต่อมาผมจะต้องทำการย้ายตัวแคมยึดชิ้นงานนะครับ ให้มันอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม การนำเดือยออกนะครับ หาไขควงหรือของปลายแหลมนะครับ ดันเข้าไปที่เดือยครับ บีบตัวแคมรัดชิ้นงานนะครับ ให้ ยึด ตัวชิ้นงานให้แน่นเหมือนเดิม โอเคครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้จะสังเกตนะครับ ชิ้นงานอยู่นิ่งนะครับ ไม่ขยับเขยื้อนไปไหนเลยอยู่ติดกับโต๊ะเรียบร้อยนะครับลำดับต่อไปนะครับ เรียนเชิญช่างนะครับ เข้ามาสาธิตวิธีการตัดท่อ พี วี ซี นะครับ เห็นไหมครับว่าในขณะที่ท่อ พี วี ซี ตัวนี้มีความกลมนะครับ แต่โต๊ะอเนกประสงค์ Giant King Kong Pro ของเราเนี่ยก็ยังสามารถจับยึดท่อ พี วี ซี ทำให้ช่างสามารถทำงานด้วยตัวคนเดียวได้อย่างสะดวกสบายครับสำหรับวัสดุตัวต่อไปนะครับ ที่ผมนำมาทดสอบการใช้งานนะครับ ตัวนี้จะเป็นไม้ซึ่งมีความหนาค่อนข้างมาก สังเกตว่าตัวนี้นะครับ ไม้ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นการทำงานหนักเหมือนกันนะครับ ทางเราจะสามารถเจาะชิ้นงานบนโต๊ะอเนกประสงค์ของ Giant King Kong Pro ตัวนี้ได้อยู่หรือเปล่า สังเกตนะครับในขณะที่เจาะไม้นะครับ ชิ้นงานก็จะยังอยู่นิ่งดีนะครับ และต่อไปจะเป็นการเลื่อยไม้นะครับ จากการสาธิตของช่างนะครับ จะทำให้เราเห็นได้ว่าถึงแม้จะเป็นชิ้นงานที่เป็นไม้ที่มีความหนาแล้วก็มีขนาดใหญ่นะครับ แต่โต๊ะของ Giant King Kong Pro ตัวนี้นะครับ ก็ยังมีประสิทธิภาพที่จะสามารถรับน้ำหนัก แล้วก็ทำงานตัวนี้ออกมาได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ และสำหรับคำแนะนำในการใช้งานโต๊ะอเนกประสงค์ของ Giant King Kong Pro ตัวนี้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ กรณีที่เราจะใช้งานเป็นนั่งร้านนะครับ ผู้ชมต้องอย่าลืมนะครับว่าเราต้องปรับขาให้อยู่ในระดับหนึ่งก่อนนะครับ จึงจะสามารถใช้งานเป็นนั่งร้านได้ กรณีที่เราปรับขาสูงขึ้นมาเป็นระดับสองแล้วนะครับ เราจะสามารถใช้เป็นโต๊ะทำงานช่างได้เท่านั้นนะครับ อย่างต่อมานะครับ ข้อควรระวังก่อนเริ่มการใช้งานในกรณีที่ต้องปีนทำงานขึ้นที่สูง หรือต้องการปรับเป็นโต๊ะเพื่อสำหรับทำงานช่าง และต้องมีวัสดุที่มีน้ำหนักมากนะครับ ผู้ใช้งานนะครับต้องตรวจสอบจุดยึดของขาโต๊ะให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ว่ามีการล็อกดีแล้วหรือยังนะครับ ถึงจะสามารถใช้งานได้ และสุดท้ายโต๊ะตัวนี้นะครับ หลังจากใช้งานเสร็จแล้วกรณีที่มีการเปื้อนฝุ่น หรือมีการเปื้อนคราบสารเคมีต่างๆ สามารถเช็ดทำความสะอาดได้นะครับ หากผู้ชมมีความสนใจโต๊ะช่างอเนกประสงค์ Giant Kingkong Pro นะครับ สามารถหาซื้อได้ที่ไทยวัสดุและบ้านแอนด์บียอนด์ทุกสาขาครับ